สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็สาวไทยใหญ่ก็จะพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะวันนี้วันหยุดหนึ่งวัน เราก็จะพาไปเที่ยว ขับรถไปก็ประมาณสองชั่วโมงนะคะข้างหลังรถแล้วก็ล็อกเหมือนเก่าอยู่ที่ไหนบ้านเราก็ล็อกคือกันนะคะ บรรยากาศดีมากในวันนี้เราจะพาไปเที่ยว จะพาพี่น้องไปเที่ยว นะคะ แฟนคลับแฟนเพจทุกคน อยู่ในรถกับสามีสามีหล่อไหมจ๊ะ หล่อนะหล่อนะที่รัก ถนนหนทางก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่ามันเป็นวันหยุด มีแต่รถสิบล้อรถอะไรนะ แต่บ้านคนก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันเป็น มันออกมาจากนอกเมืองพี่น้องจ๋า ต้นไม้ต้นตอกยังไม่ค่อย ปริเลย มันยังหนาวอยู่เนาะ เพราะว่าเราอยู่ยุโรปตอนเหนือมันก็อย่างนี้แหละ มันก็ยังหนาวอยู่อากาศมันก็ยังหนาวอยู่นะ มันมีแสงแดดก็จริงแต่มันก็ยังหนาวอยู่นะครับพี่น้องจ๋า เดี๋ยว ตามสาวไทยใหญ่ไปเลยนะ พาไปเที่ยวค่ะวันนี้ เป็นกังหันลมนะคะเออกังหันไฟฟ้าสิ อยู่เนี่ย บรรยากาศอยู่ทุ่งนา โทษทีนะครับ วันนี้สาวไทยใหญ่จะพามาเที่ยว มาเที่ยวป่า แล้วก็มากับสามีด้วย สามีอยู่ที่ไหนเจ้า เซฮายหน่อยสิที่รัก นี่ค่ะมาเที่ยวอยู่ตรงนี้ค่ะ มาดู แผนที่ อันนี้เขามีที่ปิกนิกด้วยนะคะ ที่ย่างนงย่างเนื้อย่างอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ที่บอกทางว่าจะเราจะไปกี่กิโล มีที่พักตรงไหนตรงไหนบ้างก็มีที่จุดเตาผิงด้วยนะ แล้วก็มันเป็นอยู่ตรงนี้ สามีอ่านป้ายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ที่ท่องเที่ยวมีสัตว์ป่า มีไก่ป่า แล้วก็ ตะขั้นทียะหลังตรงนี้เราก็จอดรถอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ที่จอดรถของเราตรงโน้นนี่ค่ะสาวไทยใหญ่กับสามีจะพามาเดินป่านะคะ มีสลัดด้วยเหรอ ไม่มีสลัด นี่ค่ะ พามาเดินป่าตรงนี้ เดี๋ยวจะพาให้ดูร้านหลังนะคะอะไรที่เราจะเดินไปตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ พี่น้องเนาะที่รักเนาะ สวยไหมคะที่รัก นี่ค่ะ เราก็จะเดินไปตรงโน้นนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าได้ไหมอะตอนนี้กล้องไม่ได้มัน นี่ค่ะสามีอยู่นู่นแล้ว อันนี้เป็นแม่น้ำนะคะ เราอยู่ข้างบนค่ะ มันเป็นทางเดิน อ๋อ มาแค่สั้นๆนิดเดียว มีแค่นี้เองค่ะพี่น้อง ดูนกดูอะไรค่ะ เห็นไหมล่ะ บรรยากาศ เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งโน้นที่รัก ป่าละเมาะพี่น้องเจ้า นี่ค่ะ เป็นสวนหินนะคะ นี่ทางเดินค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องก็ว่ากันไปเนาะ เพราะมันก็สวยงามอยู่ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ประชาสัมพันธ์เนาะ ภาษาไทยก็เนาะ ภาษาไทยก็เป็น ที่สอบถาม เออ ที่สอบถามข้อมูลว่าเราจะไป เราจะไปเส้นทางไหนประมาณนี้แหละค่ะ แต่เวลาเราตอนหน้าร้อนอาจจะคนเยอะนะ แต่อันนี้ยังไม่ถึงหน้าร้อนทีเขามีที่จุดย่างนงย่างเนื้อย่างฮอทดงฮอทดอกก็ว่ากันไป เราจะไปทางสิบหนึ่งกิโลกว่านี่นะคะ เราจะไปทางนี้ค่ะ จุดสีแดงนี่นะ อันนี้เป็นผักป่านะคะ อันนี้เป็นผักตำแยค่ะ อันนี้ผักตำแยฝรั่ง กินได้นะคะ เห็นเพื่อนเขาเอาไปกินเดี๋ยวนี้ค่ะ แต่เอามือไปจับมาได้มันจะนี่ อันนี้เป็นผักชีล้อม อันนี้เป็นผักชีล้อมนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ผักชีล้อมยังอ่อนๆอยู่เลย นี่ค่ะผักชีล้อม นะคะ รู้เมื่อกี้ไปโดน หอมมาก ไปโดนแป๊บเดียวคันมือแล้วพี่น้อง พี่น้องค่ะกำลังเดินขึ้นเขานะคะ สองคนกับสามี เดินไปเที่ยว คลิปนี้มีสามีมาด้วยค่ะ เดินขึ้นเขาพระสุเมน ไปตามหาเจ้าคุณตา คนทางเดินลำบากมากเลยพี่น้อง นี่ค่ะ อุ้ยเห็ด เห็ดใหญ่มากเลย พี่น้องเห็นเห็ดไหมคะ สวยงามมากเห็ดกีบม้าเกิกม้านั่นเนาะ นี่ค่ะเต็มต้นอันนี้ไปหมดเลยต้นสน เหนื่อยมาก เลยค่ะ นี่ค่ะขนทางขึ้นไปชมวิว อันนี้ขนทางขึ้นจะขึ้นไปชมวิวนะคะ บนภูเขา เดี๋ยวสาวตาใหญ่ไปถึงยอดเขาเลย ถ่ายให้ดูใหม่อีกทีนะคะ แดดเข้า เดี๋ยวเอา กระดานขึ้น ขึ้นมา สเตงเผาสปอร์ตเอาส่วนนะ สวัสดีค่ะพี่น้องอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้ว เราอยู่บนเขา กับสามีสามีมาให้บ๊ายบายหน่อยสิ นี่ค่ะกับสามีค่ะ เราก็ไปอยู่ตรงนู้นพี่น้อง เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนู้นนะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่มาข้างบนร้อนแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เริ่มอากาศร้อน อันนี้ต้นสนค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นสนหลายร้อยปีอยู่ค่ะ